มีระเบิดว่าปอนแค่นั้นแหละกูถามมึงอ่ะเอ้าเรียบร้อย
เพลงตัวนึงนะ
อีกตัวอยู่รูแตกเพื่อนข้ามมาหากูเลย อ่าอยู่ที่เดิมอยู่ตรงลิฟต์ตรงลิฟต์ตรงลิฟต์ ลิฟต์ดำลิฟต์ดำตรงเนี้ยมีระเบิดเปล่าปาไปตายเลย มีเปล่ามีแค่จบเลยแค่นั้นน่ะลองยิงหัวเพื่อน
หนึ่งเมตรพี่
รู้จักหรือว่า
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
โอ้โหไอสัตว์จริงไม่โดน เออ timing ในห้องเล็กกันแหละ
ตายหนึ่ง
ห้องเล็กห้องเล็ก จะเป็นนัดรัวนะ อะไรวะอุ้ย
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแค่นี้เองตายเลยเหรอ
โดนน็อกตาย
เลือดไหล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 
ไอ้โรนินชิดพี่ สวย มันจะมีโรนิน
โอ้ย
หลังเข้า
โดนพี่มันโดนไฟผม หลังเข้า
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ
ระเบิด ระเบิด
โอ้โหกูอยู่ในห้องน้ำกูยังตาย
มันอยู่ที่ timing นะ
คนเจ็บหนึ่งเม็ด
ไหนวะ
ตายพี่ตายหนึ่ง
อุ้ยลูกซองเพื่อน
เอ้ย มันตายหนึ่งแล้วนะ พยายามอย่าไอ้นี่
เอ้าไอ้ปอน ไอ้เหี้ยปอนมึงทำอะไรอ่ะ ช็อตนี้เดือดจัด
ไม่ผมจะปาระเบิด <laughs> มันโดดลงมา
อุ้ยเอ้า ปอนอย่าไปปอน
ต้องมาช่วยนะทิ้งนะฝั่งนั้นมันไม่แบบ พี่ติดระเบิด
ได้
ไม่รู้ระเบิดอะไร
อยู่สลบอยู่สลบ
นะแทน
อยู่ยังอยู่ข้างบนอยู่ ไปดิไอ้เชฟเอ้า
เอา ไปแล้ว
โอเค
ติดหนามมันติดหนามไปไม่ได้
โอเค
เกมนี้เจ๋งขอชมเลย ไม่รีรอไม่ไม่ไม่ยึกยือ เฮ้ยไอ้
ไม่ยึกยือ
แม่งเอ้ย
ไม่ยึกยือ
ยึกยือเจ๋งพี่
ไม่ยึกยือวะล่ะ เฮ้ยมารอชุบกูหน่อยเพื่อน รอนะรอนะ <laughs> ของจริงไงนะ
ลงมาข้างล่าง
หนึ่งนัด
ใช่ปะ
โอ้โหไม่ให้หัวกูเลยปั๊มยาน้อง โอ้โห
โอ้ยพวกนี้ก็หัวเหมือนกันเนาะ
ไม่ได้เล่น อู้ น้ำนะ นัดหนึ่ง ลูกมด
เดี๋ยวจนหมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เรียบร้อยน้อง
ตายพี่
มีลูกย้ำไป
โอ้โหไม่ได้พี่แม่งโผล่มา ยิงจากไหนอะหลังคาพี่
ฮะ
หลังคาหลังคาหลังคา
เทรด
หลังคามันขึ้นแล้วอะ
โอ้ โดนหัวเลยว่ะ
ง้างต่อง้างต่อหลัง
อีกตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวละ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรโจ๊ก เดี๋ยวกูต้องเติมฮาคิเหมือนกัน
มันเป็นบิลลี่นะที่ผมเจอ ตัวหนึ่งอะ
เอา หัวแตกปะวะเนี่ยเอา ไอเชฟไอ้เหี้ย
เหี้ย ประตูควยอะไรเนี่ย
มีคนในเมือง ตีผีอยู่เมื่อกี้ โอ้โห
เจอละ
drop ลงไปแล้วไอ้สัตว์
ยิงไม่ทันใช่ไหม ไม่ไปอยู่นิ่งเป็นใน
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ยเหี้ยกูว่าใครวะ
เจ็บพี่ ตาย
เอ้า
โอ้โหระเบิดพี่
ไอ้เหี้ยโคตรจังหวะโคตร timing
เลือดไหล
แตกเพื่อน
ตาย
ปืนอะไรไม่รู้ นี่ไง กูอีกแล้ว
โอ้ยพี่
กูอีกแล้ว แล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
รอซ้ำอยู่พี่ ตายสวย อีกนัดอีกนัดหนึ่งพี่ reload อีกนัดหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮัลโหลนะไปโอเฟน
โคตรเหี้ย โนช็อตไว้ตัด
เปล่าวะ
ไม่รู้ไง โอ้โหหลัง โหเต็มทีมอะ แมลงตอมกูอีก ลองระเบิดแล้วบอล มาละใกล้ละ โอ้โหโดนสองทีมขนาด ปล่อยปล่อยปล่อย เหี้ยกูจะบ้า กูจะบ้า <laughs> รอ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 ไอ้เหี้ยทีมบอสเนี่ยเดี๋ยวมันสแกนก็ต้องเห็นบอล บ้าป่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้บอลนินจา โอ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอาละรอชุบกูแล้วกันบอล ออกไปนอกยัง ไม่ได้วะ เข้ามาแล้วบอลไม่เนียน เฮ้ยโอ้โห
โอ้โปเตโต้เอ็มวะ
ไอ้เหี้ยโปเตโต้จัด เขาใต้อุโมงค์ไปเลยเล่นจู๊กับมันไป ระวังโดดตามลงมานะ นี่ พันนิ่งพันนิ่ง อุ้ยมาสแกน อ่ะไปเลยลุยเลยกูมอดแล้ว โดดลงมาแล้วปอนมึงโดนลูกสอง What the fuck <laughs> มึงสองรอบแล้วบอล <laughs> แล้วแม่งยิงไม่โดนเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยนินจา
แกมันหมดแล้ว
หมดแล้วแหละไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงแล้วต้องนั่งอย่างเงี้ยยาว
ได้พี่ได้
บอสแม่ง อยู่ศพกูสองตัวเพื่อนมีระเบิดป่ะยัดมาเลย
ไม่ได้พี่ ดอทนี่แหละ เข้าหัวด้วย
ตายอยู่
ตายพี่
ที่เดิมย้ำย้ำศพกูย้ำศพกูเออ
วิ่งกลับนานไปเอ้ยพี่ พี่มาดูดิ
What the
อะไรวะ
โก้เกินนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่โปนะ
เรามันโก้เกินนะเราขึ้นไปไงเราอะบงมาบงทีดิขอบงหน่อย วืด เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมเป็นไรอะ บอส <laughs> ไอ้เหี้ยเราฆ่าบอสไม่ได้แน่นอน มึงดูบอสดิ What the fuck <laughs>
โดนโดนโชก ระเบิดระเบิดผมเองนะพี่
ตาย
ตายฮะ
ไอสัตว์มึงไม่รู้จักแหวกแนวไม้เหรอ <laughs> เฮ้ยมัน alert ใครอ่ะ ไอ้อ้วนอ่ะมีคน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 
ไม่ใช่ละไม่ใช่เราอะ สวยพี่
<laughs> รอก่อน บอกแล้วมีคนไอ้อ้วนมา alert
ยิงตายตรงไหนปิงหน่อย ด้านล่าง
<laughs> มันจะมีตรงไหนได้วะ
น่าจะโซโล่นะตรงเนี้ย มันลุกไวนะพี่น่าจะโซโล่นะ
กูรออยู่ โอเคกูรู้อยู่สลบทางเข้าซ้ายบอสบอสใช่ไหม
ใช่นี่ไงตรงปิงเลยนะ ผมปาแมลงไปอ่ะปา แมลงโหลอะ
แตกเฮ้ยโดนแมลงแตก
ใช่มันยังเหลืออีก
นั่น ใช่แล้วตอนนี้ปืนคู่ เฮ้ยโดนโดนปอนปอนต้องเอาแล้ว F F มึงก็ลืมปุ่มนี่หว่าเฮีย ว่าแต่กูไอ้สัตว์ วัดกันเนาะใครชนะก็ได้ไปดึงเพื่อนนั้นเอง แดงป่ะเฮ้ยขาวไอ้ปอน ไอ้เหี้ยทำไม่โคตรดี แล้วตายไง บัฟแมลงมาไงอย่างเหี้ยเลยวะ เพราะว่าไอ้นั่นตีทีก็หายไปครึ่งหลอดแล้ว
เออ
เลือดไหลอยู่เนี่ยตรงนี้เลย ไม่ดูมีศพมันเปล่า ไอ้เหี้ยฆ่าด้วยแมลง เนี่ย ไอ้เหี้ย โคตรสวย
สองตัวเลยเนี่ย
เอ้า อะไรวะ ปอนมึงเฮ้ยเจอตีทีเดียวเอง โคตรเทพ ได้สองเลยเหรอมันยืนข้างกันเลยดิมันโดนบอสสองรอบเลยดิ ไอ้เหี้ยแมลงสองคิว
จะชุบมือไหม
เฮ้ยมันโดนข้างนอกยิงเพื่อน
เอาเดี๋ยว
โอ้โห มึงไม่โดนแมงมุมตีได้ไงวะอยู่ในซ้ายเลยเพื่อนคาวสั้น
ตายบ้ามึงตีดิ
คาวสั้น โอ้ตาย โอ้โห เละเทะเพื่อน เฮ้ย โอ้โหไม่ต้องเล่น ไอ้เหี้ยขอร้องล่ะ เพื่อน
เดี๋ยวผมได้ไม่ดีให้ต่อพี่
มันลงมาแล้วหรือ
หลังหลังพี่ปอนะระวัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกแล้วว่าตรงนั้นมี
ไม่ต้องอะไร
ระเบิดตัวแดงอ่ะ
เพื่อนหลัง โอ้โหยิงไม่โดนเลยเพื่อน ขอร้อง หลังมาอีกหลังมาอีก มันยิงกันเองมันยิงกันเองเพื่อน โอ้โหกูไม่ได้เล่นเลยอะแต่มีช่วงแต่มีช่วงนั้นอะที่ที่มันขึ้นราคา
ทางซ้ายเหมือนมีวอลเลยเหมือนกัน
perk leveling และ leveling drop อย่างที น่ะมาวัด
พูดไปทันขาดคำ
ฮะ มันให้ไปเนี่ยบอสอ่ะ โอ้ยกูไม่ได้ stamina มาว่ะเพื่อนเดี๋ยวกูไปดักดีกว่าทั้งนั้น
เออไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องปีนขึ้นหลังคาไอ้สัตว์วันนั้นรัตตะมันเจอกล่องทองข้างบนนี้ ไอ้ปอนกล่องทองไอ้เหี้ย พูดจริง
เอ้าไปดิ กลับมากลับมาดิโน่กลับมา
มึงฆ่าบอสก่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ได้ออกนะ
กู กูพูดปุ๊บมีปั๊บ ในนี้กล่องทองก็เคย drop นะ
ใช่ไงพี่ลองดู
ไม่มีวะ เฮ้ยเจอกล่องเพื่อน ไอเชฟกล่องทอง
เสียงไม่ค่อยจะน่าเชื่อนะพี่นะ
กูจะโกหกมึงทำไม
ปะปะปะพี่ออกพี่ออกโอ้
ใจสไปเดอร์
มึงเอามาเก็บดิ
เราวิ่ง
สองครั้งแล้วที่กูพูดแล้วเจออ่ะสองครั้งแล้วนะมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ คุณผู้ชม
<laughs>
อยากยิงกูในป่าไม่แฟร์นะเว้ยเพื่อน
เราก็ก็ว่ามันไม่ได้แล้วเราจะไปดักมัน
โอ้ย ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเป็ดยี่สิบหกเมตรหน้ากูเลยอยู่ไม่ไกลกูหรอกจระเข้นั่งอยู่ตรงพุ่ม ไอ้สัตว์อะไรไงอย่างได้เลยว่ะชัดไอ้ เฮ้ย เพิ่งพูดเอง
โอ้โห
พูดไม่ได้ขาดคำเลยเฮีย อ่ามีใบอะไรอย่างขอใบยาได้ไหม
Surprise, motherfucker.
มึงมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยมึงเป็นใครไอเด็กเหี้ยมึงเป็นใครเนี่ยมาดัก tower มึงเป็นใคร ไอปอนรักแกให้กูด้วย กูไม่เห็นหน้าตัวละครพวกมึงเลยว่ะ <laughs> แปลกแล้ว
อย่างนี้แหละเขาอย่างนี้แหละเขาเกมใหม่ไม่ไม่แปลก
อ๋อเข้าเร็วเข้าเร็วความเร็วความเร็ว
เอาเร็ว
ว้าว
เชี่ยปืนลั่น แม่งมันไปเก็บขวานไอพี่ปืนมันเลยลั่นเมื่อกี้ โอ้ยเกมเนาะเกม
ไม่เป็นไร
อุ้ยเอา
เอา
เกมหนอเกม
เกมหนอเกม หัวแดงเลยพี่
โอ้ยเกมหนอเกมหลุดเลยอะ
มันกันว่าอะไรอ่ะ
มันเด้งออกมาหน้าล็อบบี้เลย มันขึ้นอะไรนะมันไม่ขึ้นนะดิ แต่เชฟเป็นปะ
ไม่เป็นผมไม่เป็น
กูไปคนเดียวเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ย huntshowdown หนึ่ง สักอย่างไงดูไม่เป็นว่ะ
เออ
เอาเรื่องว่ะ
ใช่นั่นแหละก็คือมันเชื่อมต่อแล้วเห็นป่ะโปรแกรมแม่งดี
ไหน ก็คือเหมือนเราไปอยู่ประเทศฮ่องกงว่างั้นเถอะ
ใช่
เอส เค เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ขอย้ำ
โปรแกรมก็ดีจริงอันนี้ไม่ได้ชมไม่ได้อวย
เฮ้ยของเฮ้ยเอาหลุด
เอาไม่ได้วะแสดงว่ามีเตรียมเนี่ยนอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยหมดหนทางว่ะโปรแกรมเขาดีจริงหลุดเลยเอาอีกแล้ว
มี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 สิงคโปร์ปะมีสิงคโปร์ปะ
ผมทำทุกทางแล้ว
เออวิ่งไปเอาสิงคโปร์ได้พี่
มีมันละไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้
เลือดไหลหนึ่ง
ฮะ ไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ
เอา เสือปิด
เดี๋ยวปิดพอดีพี่ ไม่มีใครได้เหี้ยอะไรทั้งนั้นในเกมเนี้ย
ฮิต
เฮ้ยมันทีมนอกปะเนี่ย
ต้นไม้โชก
เฮ้ยหน้าไม้ชกเข้าหัวกูตาย
ตัวอะไร
เฮ้ยห้าโมงแล้ว สิ่งแปลกๆมาแล้วนี่หว่า
พี่ก็อย่าไปพูดดิ
<laughs> สิ่งที่เลี่ยงไม่ได
โบราณว่าไว้นะพี่
้
โบราณว่าไว้อะเจอผีไทยอย่าทักนะ
ระเบิดจะได้ใช้ไหมเนาะ โป
โอ้
บอกแล้วว่าอย่าไปทัก พูดทำไม
ไอ้เหี้ยเพิ่งพูดเมื่อกี้เองไอ้สัส
โอ้ยลูกซองข้างข้างบนพี่
ยุบไกลเหรอ
ใช่มันชุบไกล
What คนหายต่อหน้ากูเลยเพื่อน
ชุบชุบชุบหน่อยชุบไกลหน่อยชุบไกลหน่อยผมฟ้องศพ
โอเคชุบอยู่ ไอ้เหี้ยเนี่ยโปเพื่อน กูโดนลูกซองยิง
โปเหรอ
มันหายตัวต่อหน้ากูเลย
โป
ไอ้เหี้ยจริงๆเมื่อกี้กูเห็นเงาดำๆอยู่ตรงบันไดแล้วก็ปุ๊บหายต่อหน้าไปเลยแบบวาร์ปอ่ะ
ใช่ปะ
อุ้ย
วิเชี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหโป
โปเหรอ
สามร้อยหกสิบสี่เมตรเพื่อนรีบออกให้ไว พวกมึงโดนกันเปล่าสามร้อยหกสิบสี่เมตร
ไม่นะ
ไม่นะ
สปัก
อือหือ อือหือ
พูดอีกทีสิว่าไงนะไม่นะอะไรนะ
เรียบร้อย
ได้ข่าวว่าไม่เหรอ
เออแต่ว่ามันไม่ขึ้นว่าบอบอไม่ขึ้นว่าบอแบกบอแบกนะ
อืม ครับ
โอ้ยมึงกดดูดิ
ตัดสั้น
ตัดสั้นใช่
เออ
ของแท
ไอ้เหี้ย
้ หมดนะหมดปะ
เรียบร้อยโอ้โห
ตรงนี้หมดอยู่แล้วมีอาก้าด้วย <laughs> จี จี เลยว่ะ
เนี่ย ขนาดย้ายเซิร์ฟมาแล้วเนี่ย
ข่าวบอสอยู่นี่ อุ้ยปอกูโดนยิงจากไหนวะโป
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโปของแท้ สี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตรเพื่อน
เออ
มึงไม่รอดหรอกไปเชฟเข้าเกมร้อน <laughs>
เนี่ยจริง
ไอ้ปอน เพื่อนกูไอ้เหี้ย
ต้องฆ่ากู
พี่
กูว่าแล้ว ยังมีคนออกว่ะ
โอ้โห คือแม่งสองครั้งแล้วที่ที่ที่กูโดนโปรยิงแล้วแบบเม็ดแรกไม่ตายอ่ะคือมันเข้าตัว
เบิร์นปืนอะไรฆ่า
โมซินอยู่แล้วเพื่อน
หมด มันชื่ออะไรวะได้ดูชื่อปะ
นี่ไม่ได้ดูดูได้ปะล่ะ ไกลเลยเฮียเอ้ย
นี่เจอแล้วเจอแล้วมันน่าจะ เจอแล้วเจอแล้วเพิ่งเพิ่งซื้อมาเล่นใหม่
อ๋อนี่ไงเฮ้ยกูโดนยิงหัวสองนัดเพื่อนแต่นัดแรก damage เจ็ดสิบหกอ๋อมันไกลเกินไง รู้แล้วยิงหัวไปแรกไม่ตายอยู่แล้วมันไกลเกิน
ตั้งไว้แสนหนึ่งไปเลย
ไม่ได้ดิเฮียอัดกดอัดคลิปเดียวนี่เครื่องเต็มเลย
ไม่ เราจะได้รู้ไงว่า มันอันนั้นเท่าไหร่
test แล้วกู test แล้วกู test แล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
มันกลับเป็นปกติแล้วกูเป็นส้นตีนอะไร
บั๊กหรือเปล่าปกติใส่เท่าไหร่
อืม ฮะ คนเหรอ
ใช่พี่เก็บเสียงเข้าหัวเลย
กี่เมตรอะไอสัตว์หัดดูดิ
อ่า
บอกไปเมื่อกี้
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรพี่หนีหนี
ไอ้เหี้ยแม่มึง
โอ้
โอ้โห แม่มึงพ่อมึงไอ้เหี้ยปืนคู่ด้วยนะไอสัตว์ <laughs> นาแกน ไอ้เชฟ มึงบอกนาแกนคู่ก็จบแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็รู้กันอยู่แล้วไอ้สัตว์เป็นไปได้ยาก เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะเดี๋ยวกูขอดูคิววิวหน่อย
เออ
ยิงจากแดนใด
นู่นเมืองนู้นเลยเอย
โหไกลจริงว่ะไอ้เหี้ย
เรื่องจริงด้วยนะไอสัตว์
เม้มเม้มอ่ะทีละคนอ่ะคือไม่เก็บลวดอ่ะ
รู้แต่
ตาย
มูลค่า
หลังคาพี่หลังคา พี่เห็นแล้วเล่นกระเซ็น นี่พี่
เฮ้ยกระโดดยิง
คิดไม่ตายแอบแล้วนี่
โอ้โหเพื่อน เพื่อน
โอ้ยฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปะ
มันไม่ใช่อ่ะมึงดู มึงต้องดู
ไอ้หน้ากากปะไอ้หน้ากากปะใส่หน้ากากปะ
เออไอ้ที่คุกอ่ะไอ้คนคุมคุกอ่ะ มันยิงได้เหรอเนี่ยกูเจอสองเกมติดเลยเหรอเนี่ย
เออ
แชทมันไม่ใช่ว่ะ มันเข้าหัวเลยอ่ะเนี่ย นี่เหรอศูนย์ศูนย์เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เออว่ะ แล้วถ้าดูดูโปรไฟล์ stream อ่ะยังดูได้อยู่
ดูไม่ได้
อุ้ยเหี้ยของจริงว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแฮกของแท้